เดี๋ยวพามาดูมะเขือเทศ เริ่มสุกแล้วมะเขือเทศ ลูกดกมากดู ลูกดก นะต้นเดียวนะเนี่ย ถึงยอดเลย ลูกดกมากดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ลูกใหญ่เริ่มลูกสวยมากเลย ลูกดก ดกจนหัก เดี๋ยวจะต้องเอาเชือกมาผูกให้ ดูต้นนั้นสิ จะต้อง ต้องผูกเชือกแล้วต้นนั้น ลูกดกมาก ดูสิ เริ่มสุกแล้ว ดูทางนี้เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุก ลูกติดเยอะมาก ดูทางนี้ ทางนี้ก็ สุกแล้ว ดูลูกสุกแล้ว ลูกสุกแล้ว เห็นไหม